K9 ฮีโร่ความหวังกลางซากปรักหักพัง คอกี้กับบลูไปเตรียมตัว ตึกถล่มเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้
พร้อมแล้วครับ
เราไม่มีเวลารอรีบไปช่วยคนเถอะ เจ็บขาหน่อยๆ แต่กลิ่นนี้ชัดมาก มีคนอยู่
บูเดี๋ยวเราตามไป
นายยังไหวนะ
จนกว่าจะช่วยได้ทุกคนฉันไม่หยุด
กล้องหลังคอกี้เชื่อมแล้วภาพเข้าชัดเจน
ทุกก้าวคือความหวัง ต้องไม่มีพลาด
เจอแล้วเห่าสองครั้งคือพบผู้รอดชีวิต
หนูกลัว
หนูปลอดภัยแล้วเจ้าคอกี้มาช่วยแล้วนะ
เจ็บแต่ต้องไปต่อ
ใจเย็นบลูพักก่อน
เราจะคอยเฝ้าเองนายพักได้ เงียบก่อน ฉันได้ยินเสียงหายใจ
มีคนอยู่ใต้ปูน เร็ว CPR
ขอให้เขารอดนะ
วันนี้เรามีทีมเสริม
เสียงเห่าฉันจะดังที่สุด
ข้อมูลสัญชาตญาณและหัวใจต้องใช้พร้อมกัน
พวกเราจะช่วยทุกชีวิต
ฝนตกไฟดับต้องใช้กล้องอินฟราเรด
ได้กลิ่นแล้ว เสียงลมหายใจ อยู่ลึกมาก
แม้แต่ในความมืด เราก็จะไม่หยุด
เด็กไม่พูดเลย ไม่เป็นไรจ้าน้องพี่หมามาช่วยแล้วนะ
หนูอยากให้หมีอยู่ด้วย
ขาแตกต้องพัก
ฉันไม่อยากทิ้งสนาม ขอกลับไป
งั้นเอานี่ไปชุดสนับขา K9 ใหม่ล่าสุด
ฉันยังเป็นส่วนหนึ่งของทีม
กลิ่นแก๊สรั่วมีอันตราย เกิดไฟแล้วหลบเร็ว
กลิ่นแมว อยู่ในท่อนั้น
หนูไม่ไป ถ้ายังไม่ได้แมว
ไม่เป็นไรลูกพี่หมาจะช่วยทั้งสองตัวเลย
ทั้งเธอและแมวปลอดภัยแล้วนะ
กลิ่นแรงจากจุดนี้ ต้องลองขุด
ขุดตามเลย เราเชื่อในนาย
สุดยอดเลยซิมบ้า
เด็กทารกอยู่ในกล่อง
ทุกภาพชัดเจนรีบไปช่วย
ยังมีชีวิต รีบเลย
กระจกบาดแต่ฉันจะไม่หยุด
นายมันกล้าหาญสุดๆ ขอให้ได้ช่วยอีกสักคน
ขอบคุณหมา K9 ฮีโร่ของเรา
หมาเก่งที่สุดในโลก
เราทำด้วยใจ
เพราะทุกชีวิตมีค่า กลิ่นมาอีกแล้ว ทารกอยู่แถวนี้
เจอในกล่องไม้ รีบ
บลูนายทำได้อีกแล้ว เดียว ฉันยังได้กลิ่น แผ่วเบา
อาจเป็นคนสุดท้าย รีบไปท่องแท้
ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครอยู่คนเดียว
เราทำเพื่อชีวิต
ปลอกคอนี้ที่ดีแฮะ
ขอบคุณที่เชื่อในพวกเรา
วันนี้ทุกตัวได้พักนะจะฮีโร่ทั้งสี่
ขอแช่น้ำแร่เงียบๆหน่อย
เล่นน้ำ นวด สนามหญ้า เย่
เอากดจุดแบบหนักๆได้ไหม
ขอแค่นั่งเงียบๆก็พอ